สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวดาพาเลาะทุ่งครับผม มื้อนี้มาบรรยากาศแบบแดดเปรี้ยงๆเลยครับผม น้องๆชวนมา ว่านแหว่าท่านว่าพุ่นพุ่นโอ้ยกับมักคอมเมนต์ทีมงาน ครับ แดดเปรี้ยงเลยครับผม แปดโมงบ่ทันพอเก้าโมงอยู่ <laughs> โอ้ยยัง ครับ มื้อนี้มากับน้องๆครับผม บ่ได้บินเดียวคือเก่าแล้ว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง บรรยากาศ ของผมมาหาอันไส้เบ็ดนี่แหละพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้น้องๆเขาบอกว่า ว้าพาไปว่านแหบางแนวซั่นว่า นี่แหขาดอยู่สองปาก นี่ครับผมทีมงาน โอ้อีกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งพอได้มาอยู่ทั้งรถ นี่ทีมงาน เอาทักทาย เอฟ ซี พี่น้องเพื่อนเนี่ยเอา
สวัสดีครับพี่น้อง
เอา
มามาหาอยากหากินน้ำกันครับ
<laughs> อยากหากิน นี่แหละครับผมเอา นี่เบิ้งใส่ด่าง ใส่มองใส่ด่างเขาเนี่ยแหละครับผม แล้วก็สิว่านแห งมหมกหอยโอ้เอาสุยางตัวนี้
สายก็ได้ทางห้องเลย
แหครับผม ทีมงานมีทั้งหวิง งมหอยเอาสั่นว่า
นี่ว่าเรามีดาบ้านเลย
วานโลดมันแปลนอยู่
แม่นเราฮอต
เบิ่งฝีมือการว่านแหครับผม
นแมวดำลงน้ำ
ส่งเขาประกวดมาจากหลายจังหวัด อุบลครับผมอุบลส่งเขาประกวดโอ้ยว่ามันถิ่มมาดำลงน้ำครับผม
เอ้ยว่าลงไปแล้วนี่
<laughs> ไทยอุบลว่านแหพี่น้องเอ้ย
อันเลิกไม่เลิกตี
เดี๋ยวผมก็ที่ลงคือกันนั่นแหละเห็นหน่อยกัน
จอบบอนจอบบอน
เบิ่งน้องๆเพิ่น จัดการก่อน ไอ้ครับตัวแรกมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ไทยอุบล ตอนนี้ไงแม่บักไง
ตัวแรกแหกหมาน
<laughs> เอาเก็บแต้มไปครับผม <laughs> ทั้งคุณโอ้ได้ทำไมอ่ะ มีบ่ โอ้หลุดไปแล้วสัน แสดงว่ามันตัวน้อย โอ้ยกลับมา โอ้ได้หลายตัวเลยครับพี่น้องคุณ ผมซูมกล้อง <laughs> ครับผมฝนก็เป็นลิ้นๆโอ้ยก็เป็นทรงนี้เนาะบัดนี้
บอกว่าลึกกันลึกครับ
<laughs> หมดว่านแหครับ เมื่อกี้ได้ ใส่ด่างได้ หลายตัวเติบเลยพี่น้อง อันนี้อันนี้มันปลาแหป่ะเนี่ยโอ้ปลาแหเนี่ย เลยทั้งปลาบู ครับเอานั่น นั่นไป เก็บสะสมกันไปเรื่อยๆพี่น้อง ถือบ่ ใส่โซ่ด้วย อืม โอ้ถือปลาตะเพียนนี่เราพี่น้อง โอ้สุดยอดสุดยอด มวนกรุ๊บครับพี่น้องเมื่อนี้ เอ๊ะมันบ่ เอ้ย เป็นไดครับผม ยามดังรอบแรกพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว
โอ้ไทยอุบลก็หากินเป็นตัวเนี่ย เอาเอาเอา หันมาเอามึงยกเบอร์นี่ด้วยนี่ป่ะ
อีกสองสามตัว
เออแห่โอ้บ่ต้องตัวเยอะหลายตัวอยู่โอเคงวดปะบู เอาเอาติดตามต่อไปพี่น้อง
ก็สวยไงจัง
เดี๋ยวพาไปยามดังแล้วนะอีก
เอ้ย เอ้ย จอม จอมฉีกแล้วครับพี่น้อง
โอ้โหมีปลาแล่นไก่ไปจักตัว <laughs> เดี๋ยวตามมันกันเด้อพี่น้อง
หอยมีตัวใหญ่เนาะ
เห็นล่ะ
แล้วที่ล่ะ
<laughs> โอ้อยู่โฮมพอดี เอา
แม่แบบใหญ่เลย
ตะเพียนเดีย เวียนตะเพียนพี่น้อง
พระเอกเลยน่ะ
โอ้สุดยอดเลย พอเดี๋ยวแนวใส่มา
ตะเพียนใหญ่ตะเพียนใหญ่อย่าหลุดมือเด้อ
โอ้ แจ๋วเลย ไหนยกโชว์ด้วย เอ้ย
เอาไว้คนละถุง แจ๋วแจ๋ว
แจ๋วแจ๋ว เนี่ยใส่หมองตัวนึงตัวนึงนั่นตัวนึงอู้หู
เอาลงมาใส่ไหม
อยู่ปะล่ะ อยู่ปะล่ะ
อยู่อยู่อยู่
ย้อนขึ้นมาตัวนั้น ย้อนขึ้นมา สวยงามให้พี่น้อง นี่ครับ อุ๊บ ตะเพียนครับ
ฮะบ่บ่
งามงาม
บ่บ่
นี่
น้ำตื้นแห้ง ตึกไปตึกพุ่นลงเลยมองพุ่น
ตะเพียนตัวงามงามพี่น้อง ถือสองตัวซ้อนเลยอยู่นี่ครับ
อ้วนน่ะ
นั่นน่ะโอ้เอาย้อนขึ้นมา
ก็เดี๋ยวยังไปกันละ
เดี๋ยว ย่างไปเอาถุงมาเออนั่นโอ้ตัวที่สามน่ะไม่ได้ย้อนอีหลี ปึ๊บ
ปลาปลาตะเพียนโอ้สวยสวยเลย
ใส่สวยๆเลยครับพี่น้องพูดอะ
กายแห้งลงไปที่กลัว
เอ้ย
มันยังไม่หลดน้ำมันเป็นคนนั่งเอาดิ
โอ้ยกายดังลงไป โอ้
ตัวที่สามพี่น้องน้ำตื้นๆนั่งเอาว่าสั่นว่า
หากินหมองน้ำตื้นพอแล้ว
เออ
โอ้ยคืออะไรอย่าง
ตัวน้อยมันพัน
หาใส่ไรรอขอฟังไปเรื่อย
อืม โอ้บ่เดี๋ยวถุงมา ตัวนี้บ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง ซื้อมองหาเส้นนึงครับ ย่ามมันมีปลาตัวใหญ่ก็เลยบ่กล้าซื้อ นั่น <laughs> ว่านแหก็ได้ปากกาสั่นว่า อึ๊บ
ไป
สุดยอด นั่นนั่นโอ้สองตัว สองตัวพี่น้องโอ้ยางงามเลยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาถุงก่อน โอ้ปากกาใหญ่พี่น้องถือแหมาครับ อ่ะปิ้งปิ้ง ใส่ละใส่ละ
นิดหน่อยนิดหน่อย
โอ้ <laughs> ได้ตัว
สองตัว
สองตัว แหครับแหครับพี่น้อง แหก็พอได้อยู่เด้ นี่ อันนี้เนาะ ขี้โพละไงแถวนี้หน่อยสิก็ได้ อ้วนอุปุ ใส่เงี้ยกินหลายพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว ดอกนี้ได้สองตัว โอ้พี่น้อง ในเวลาเมื่อแล้วครับ ไม่ได้ถ่ายต่อเนื่อง ผมลงน้ำไหม <laughs> ลงไปใส่ด่างใส่มองน้ำเพิ่น
แล้ว
มันเลยพี่น้องไหนบังสรุปยอด อ้าวโธ่ ถึงยังเนี่ยนะ
เจอไข่เจอแห
บ่ถึงมองเขาเนี่ยนั่นบ่ อ้าวโธ่
กิโลหาโล
ไหลเลย
หลายโลเติบไปได้พี่น้อง โอ้บายแล้ว ก็เป็นบายแล้วผู้ใดว่าเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง ไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ บ่าวดาจะพาเลาะทงเลาะทาเลาะห้วยเลาะน้องเลาะคลองเลาะบึงไปเท่าที่เท่าแดน หมู่ใดมีปลา พาพี่น้องไปหาคือเขาครับผม ครับผม สำหรับเมื่อนี้ก็ได้อำลาพระจ่าที่เข้าบ้านไปเฮ็ด ปิ้งปลากินพี่น้องเลย ทีมงานก็ได้ เฮ้ยมีแต่วัยรุ่น ผมก็วัยรุ่นคือกันพี่น้องเอ้ย <laughs> ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
นะอำลาพระจากสำหรับคลิปนี้ก็ได้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ อืมกลับบ้าน
เรียนคำซอย ที่ถอด